สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยวเราอยู่กันที่วัดเชิงกระบือ วันนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบางกรวยอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ภายในวัดนะครับมีเนื้อที่อยู่ประมาณ 12 ไร่ นะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะพบกับ ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ ไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือวิหารของหลวงพ่อโสธร นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระหลวงพ่อโสธรองค์เก่าแก่องค์หนึ่งของจังหวัดนนทบุรีนี้เลย นะครับ ประวัติของวัดนี้นะครับ ก็เดิมเนี่ยวัดนี้ก็คือวัดร้าง นะครับ ไม่ได้ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่ชาวบ้านละแวกนี้เนี่ยเขาจะเรียกวัดนี้ว่าวัดป่า นะครับ ก็คือคงจะเคยแบบ เป็นวัดร้างแล้วก็อยู่ในป่าด้วยนะครับ สมัยก่อนสมัยนี้แถวนี้คงจะแบบรกชันเต็มไปด้วยป่า นะครับแต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่นะครับ ก็คือบ่อน้ำ3บ่อ แล้วก็มีเจดีย์องค์เล็กๆเหลืออยู่2องค์ นะครับ อุโบสถหลังเก่าเนี่ยแต่ก่อนนี่คือไม่มีหลังคา นะครับ ก็เป็นแบบว่าผนังก่ออิฐนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยประดิษฐานพระพุทธรูปศิลาแลง1องค์ นะครับ ก็มีสภาพไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ ต่อมานะครับเมื่อปีพ.ศ. 2510 นะครับ ก็ได้มีพระธุดงค์มาปรากฏอยู่ที่วัดนี้ นะครับ ชาวบ้านนะครับก็ ด้วยความที่วัดนี้เคยเป็นวัดร้างนะครับ แล้วก็มีพระธุดงค์มาแล้วเขาเลยเตรียมการร่วมมือกันในการบูรณะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระประธานในพระอุโบสถ นะครับ ก็ได้มีการสร้างวัดใหม่ขึ้นอีกครั้ง จนมี ความเจริญรุ่งเรือง แล้วกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้ทำการประกาศนะครับ ยกระดับจากวัดร้าง ให้กลายเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาเมื่อปี 2512 แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2516 นะครับ ก็ ศาสนสถานในวัดส่วนมากก็มีพระอุโบสถ นะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ประมาณ 24.5 เมตร แล้วก็กว้าง 8 เมตร นะครับ ก็มีหอสวดมนต์ มีกุฏิสงฆ์ นะครับ ก็ พระในอุโบสถเนี่ยก็คือองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับ ก็วันที่เราไปพระอุโบสถเขาปิดนะครับ แต่ว่าพระวิหารที่เป็น หลวงพ่อพุทธโสธรเนี่ยก็เปิดอยู่นะครับ ก็ใครผ่านมาผ่านมาก็แวะเข้ามาไหว้พระกัน นะครับ หากข้อมูลใดตกหล่นหรือผิดพลาดครับผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ